ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นงานบุญของทางวัดจุกกระเชอ ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่ง ทางวัดจุกกระเชอนะครับ ก็ได้มีการ ขออนุญาตนะครับ จัดงานประกวด พระ บูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ครั้งที่หนึ่งนะครับ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ณ วัดจุกกระเชอ เครือสหพัฒน์นะครับ ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งมีประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับ ก็คือคุณสนธยาคุณปลื้มนะครับ นะครับ มีประธานการจัดงานนะครับ นายกบุญเลิศน้อมสินนะครับ แล้วก็ มีประธานที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ประธานดำเนินงาน ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงาน ประกวดพระเครื่องพระบูชาครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นงานสมาคมใหญ่นะครับ ในรายการ ประกวดพระเครื่องนะครับ รอบนี้นะครับก็จะมี รางวัลนะครับ ในการ ประกวดนะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็มี รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมสูงสุดนะครับ ก็จะได้รับพระชัยวัฒน์ฟ้าลั่นรุ่นสองนะครับ เป็นเนื้อทองคำขัดเงานะครับจำนวน หนึ่งองค์นะครับ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระแต่ละโต๊ะนะครับ ก็จะได้รับพระชัยวัฒน์ฟ้าลั่นสองนะครับ เนื้อชนวนก้นเงิน จำนวนหนึ่งองค์นะครับ รางวัลชนะเลิศพระแต่ละรายการนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ จะได้รับพระชัยวัฒน์ฟ้าลั่นสองเนื้อชนวนกิ่งปรโมนะครับ ก้นเรียบ จำนวนหนึ่งองค์นะครับ ส่วนรางวัลที่สองนะครับ ก็ได้รับเหรียญหลวงปู่เริ่มรุ่นเจริญพรเนื้อทองลำอู่นะครับจำนวนหนึ่งเหรียญ รางวัลที่สามนะครับ ก็ได้รับเหรียญหลวงปู่เริ่มรุ่นเจริญพร เนื้อทองแดงลมดำจำนวนหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น ของสัมมนาคุณใน การชนะ งานประกวดแต่ละรายการนะครับ โดยนิทรรศการครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการประกวดพระเครื่อง งานสมาคมใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีหลัก กรรมการนะครับของแต่ละ พระเกจินะครับ แล้วก็พระเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ มาเป็น กรรมการตัดสินนะครับ แล้วก็กติกาการส่ง พระเครื่องนะครับ ที่จะต้องส่งเข้าประกวดนะครับ ก็มีกติกาดังนี้นะครับ ก็คือพระ ที่ส่งเข้าประกวดทุกรายการนะครับ ต้องไม่มีสิ่งห่อหุ้มนะครับ เช่นเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมทองเนี่ยครับ ไม่ได้นะครับ ก็ ต้องเป็นพระ เพียวๆเลยนะครับ งานสมาคมใหญ่นะครับ แล้วก็สองนะครับ คณะกรรมการตัดสินนะครับ ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมถือหลักมาตรฐานสากลนิยมนะครับ คำว่าสากลนิยมก็คือเป็น พระแท้นะครับ ส่วนพระเก๊นะครับ ถ้าเราไปส่งนะครับ ก็ไม่ผ่านคณะกรรมการแน่นอนนะครับ สามนะครับ การตัดสินของคณะกรรมการนะครับ ถือเป็นข้อยุติเด็ดขาดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นกฎกติกาของ การส่งพระเข้าประกวดนะครับ แล้วก็ อัตรานะครับบำรุงในการส่งพระเข้าประกวดนะครับ ก็คือองค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ มีการกำหนดงานประกวดพระไว้ดังนี้นะครับ ก็คือเก้าโมงนะครับรับพระนะครับ ที่จะส่งประกวดนะครับ แล้วก็ปิดรับตอน สิบสามนาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาครับคณะกรรมการก็จะพิจารณาตัดสินพระนะครับ แล้วก็ สิบหกนาฬิกาก็คืนพระทุกรายการนะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ก็คือจะมอบ รางวัลนะครับ นี่นะครับก็ จะมีใบประกาศนียบัตรนะครับ นี่ครับ ประกวดเสร็จแล้วนะครับ ในรายการประกวดนะครับก็ มี หลายรายการเลยนะครับ แล้วก็เป็นหลายเกจินะครับ อย่างนี้ครับก็เป็น งานประกวด เป็นพระเนื้อดินนะครับ ยอดนิยมทั่วไปนะครับต่างๆนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ มี นี่ครับหลวงปู่ทองนะครับ หลวงพ่อเริ่มปรโมวัดจุกเชิญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการประกวดสารบัญนะครับ ต่างๆนะครับนี่นะครับ มีหลวง เกจิต่างๆครับหลวงปู่ทิมหลวงปู่หมุนหลวงพ่อช้างหลวงพ่อนินนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูปเหมือนต่างๆหลวงพ่อทันใจหลวงปู่บุญมานะครับ ซึ่งท่านสามารถ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ สามารถสแกนเพื่อไปเช็คนะครับ ว่ามีพระรายการไหนบ้างนะครับที่ มีรายชื่อในการประกวดพระในครั้งนี้นะครับ นี่ครับถือว่าเป็นงานสมาคมใหญ่นะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ครับพระบิลันนะครับ คือเป็นงานสมาคมใหญ่นะครับ มีถึงสมเด็จนะครับ นี่ครับไม่ใช่งานท้องถิ่นนะครับ แบบนี้นะครับ ต่างๆครับ โดยมีทั้งหมดนะครับ หกสิบหก โต๊ะนะครับนี่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานสมาคมใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับผมก็ จะพามา รับชมนะครับ ถือว่าเป็นพระใหม่ของหลวงพ่อลุ่งวัดจุกเชอนะครับ ซึ่งท่านก็ เป็นเจ้าวัดของวัดจุกเชอ รูปปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้สร้างวัตถุมงคลในนามของหลวงปู่เริ่ม ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นำเงินรายได้นะครับกำลังสร้าง รูปหล่อหลวงปู่เริ่มองค์ใหญ่นะครับไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่มาทำบุญที่วัดนะครับ ได้สักการะบูชาหลวงปู่เริ่มและระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ โดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็ ที่มีการประกวดนะครับ ก็อยู่ที่โต๊ะ สี่สิบ บาทนะเอ้ยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่าส่ง สามร้อย บาทอยู่แล้วนะครับ มีทั้งหมด สามสิบหก รายการด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นพระ ที่สร้างในปี หกสิบสอง ขึ้นไปนะครับ โดยหลวงพ่อลุ่งนะครับ นะครับ ก็จะมี พระปิตาทองลำอูนะครับ มียักษ์วัดจุก รูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ก็จะแบ่งแยกเนื้อนะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อสำริดนะครับ ปี หกสอง ครับ นะครับ ส่วนเหรียญนะครับ ผมก็มีแค่เป็นบางรายการนะครับของ วัตถุมงคลนะครับนี่ก็จะพามารับชมเป็น บางรายการแล้วกันนะครับอย่างวัดยักษ์วัดจุกรูปหล่อนะครับก็จะเป็น รูปหล่อรุ่นนี้นะครับนี่นะครับก็ มีหลายเนื้อนะครับส่วนนี้ก็เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ เนี่ยก็จะเป็น รูปหล่อรุ่นแรกนะครับ เป็นพระที่พิธีดีมวลสารดีเจตนาดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ แล้วก็เกจิที่มาร่วมปลุกเสกในยักษ์รุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เข้มขลังมากๆครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับก็มาร่วมพิธีพุทธาเทวาภิเษกณโบสถ์วัดจุกเชอเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่ออิฐท่านเมตตามาร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับนี่นะครับ มีพระมหาสุรศักดิ์นะครับ นะครับมีหลวงพ่อฟูนะครับหลวงตาแม้นนะครับ ครับถือว่าเป็น พระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีพิธี ดีมากๆเลยนะครับในรุ่นนี้นะครับก็ มีอยู่ในรายการงานประกวด พระเครื่อง ของทางวัดจุกเชอด้วยนะครับนี่นะครับก็ถือเป็น องค์หล่อเป็นพระใหม่อยู่นะครับนี่นะครับ แต่ก็มี อยู่ในการประกวดนะครับเพราะว่าเป็นพระของ หลวงพ่อลุ่งนะครับที่ท่านได้สร้างไว้นะครับ ครับ การแรกครับเป็นรูปหล่อนะครับ ส่วนรายการถัดมานะครับก็คงจะเป็นยักษ์วัดจุกนะครับ พ่อปู่ ท้าวเวสเศรษฐีนะครับ โดย เมื่อก่อนนี้นะครับก็ทางวัดยังไม่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่เกิด เหตุอัศจรรย์ขึ้นมานะครับทำให้หลวงพ่อลุ่งนะครับท่านเจ้าวาดนะครับก็ได้ทำการ จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับ เนื่องจาก เป็นนิมิตของญาติโยมนะครับ ที่เข้ามากราบ บอกหลวงพ่อลุ่งนะครับว่า ฝันเห็นนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับมาประดิษฐานอยู่ที่วัดจุกเชอนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับที่วัดจุกเชอแห่งนี้นะครับก็ ไม่มีท้าวเวสสุวรรณแต่อย่างใดนะครับ ยังไม่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดนะครับแต่มีประชาชนนะครับเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับ บอกว่าได้ฝันนิมิตเห็นนะครับ ให้มากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับก็ คิดว่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่า วัดจุกเชอนะครับก็มี วัดจุกเชอ แปดริ้วนะครับซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อช้างอันนั้นก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวยนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดนะครับ แต่ ประชาชนนะครับที่ ได้เข้ามาบอกกล่าวกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ บอกว่าเห็นนิมิตนะครับ ความฝันก็คือที่วัดแห่งนี้นะครับ สภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็เป็นที่วัดนี้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ชี้จุดที่ให้ตั้งด้วยนะครับ ก็คืออยู่ ทางฝั่ง ขวามือของทางเข้าวัดนะครับ ก็จะตั้งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ในความฝันนะครับ ก็เลย การ จัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณปู่เวสเศรษฐี ขึ้นมานะครับ เพื่อ ให้ประชาชนนะครับได้สักการะบูชานะครับ ซึ่ง ในครั้งที่ ตั้ง สร้างเหรียญนี้มานะครับ ก็ยังไม่มีปู่เวสเศรษฐีแต่อย่างใดนะครับ โดยมีการสร้างเหรียญ รุ่นเศรษฐีเรือนทองนี้ออกมานะครับ แล้วก็ได้มาตั้งองค์ปู่เวสเศรษฐีนะครับ ทีหลังนะครับ หลังจากสร้างเหรียญรุ่นนี้มาแล้วนะครับ โดยเหรียญ ยักษ์วัดจุกเศรษฐีเรือนทองนะครับ ก็เป็น เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับ ก็มีความเข้มขลังนะครับ ในเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับ นะครับ ก็ด้านล่างจะเป็นราหู อมจันทร์นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นองค์ท้าวเวสนะครับ อยู่ บนซุ้มวิมานแก้วนะครับนี่ครับ ก็เขียนว่าวัดจุกเชอชลบุรีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น เรียกว่ายักษ์วัดจุกนะครับ เศรษฐีเรือนทองนะครับ นี่นะครับ ใน ใบรายการประกวดนะครับ ก็จะเป็นพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีแยกแต่ละเนื้อนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้อสำริดต่างๆนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ใน ยักษ์วัดจุกเศรษฐีเรือนทองนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น พระเครื่องนะครับ ที่ปลุกเสกในพิธีเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น ยักษ์วัดจุกนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเต้าดูดซับนะครับนี้ก็ไม่จำกัดพิมพ์นะครับ โดยรูปทรงพระเครื่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเศรษฐีเรือนทองนะครับ แล้วก็เป็น น้ำเต้านะครับ นี่นะครับ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็น องค์หล่อนะครับ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนรายการต่อไปนะครับ ของทางวัดจุกกระเชอนะครับ ใน วัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ก็มีเป็น พระชัยวัดฟ้าลั่นสองนะครับนี่ครับ ก็มีการแยกเนื้อในการประกวดต่างๆไว้นะครับ ส่วนรูปแบบนะครับ พระชัยวัดฟ้าลั่นสองนะครับ ก็ เป็นรูปแบบนี้นะครับ พระชัยวัดฐานสูงรุ่นสองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ทรงนะครับที่ทำ เหมือนพระชัยวัดรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อเริ่มนะครับ ซึ่งท่าน ได้สร้างไว้นะครับ หลวงพ่อเริ่มอันนี้ก็เป็นรุ่นสองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในการจะสร้าง เครื่องพระชัยวัดฟ้าลั่นรุ่นสองนี้นะครับ ก็ มีเหตุอัศจรรย์นะครับ เหมือนในรุ่นแรกนะครับ ก็คือ ในวันพิธี พุทธาเทวาภิเษกนะครับก็มีเสียงฟ้าลั่นคำรามนะครับ เหมือนรุ่นแรกเนี่ยนะครับนี่นะครับ ก็คนที่อยู่ในพิธีปลุกเสกในวันนั้นนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับที่เกิดเหตุการณ์ แบบนี้นะครับซึ่งรุ่นแรกก็มีเหตุอัศจรรย์ฟ้าลั่นนะครับ ทำให้มีการตั้งชื่อว่ารุ่นฟ้าลั่นนะครับโดยรุ่นสองนี้นะครับวันพิธีพุทธาเทวาภิเษกก็ เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับรุ่นแรกเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ พระชัยวัฒน์ฟ้าลั่นรุ่นนี้นะครับรุ่นสองนี้ครับก็ถือว่าเป็นพระที่ พิธีปลุกเสกดีมากๆเลยครับแล้วก็ปลุกเสกถึงสองวาระนะครับนี่ครับ ได้มีการนำพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไปปลุกเสกที่โบสถ์ วัด จุฬามณีนะครับซึ่ง อาจารย์อิฐนะครับท่านก็เมตตานะครับให้นำพระเครื่อง ชุดนี้นะครับเข้าพิธี พุทธาเทวาภิเษกที่วัดนะครับเนื่องจาก ท่านติดภารกิจนะครับที่ จะมา ทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกที่วัดจุกเชอไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านติดภารกิจอยู่นะครับก็เลยให้นำพระเครื่องรุ่นนี้นะครับไปเข้าพิธี พุทธาเทวาภิเษกที่วัดจุฬามณีก่อนหนึ่งครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับก็ มาปลุกเสกที่วัดจุกเชอนะครับ นี่นะครับ ส่วน รายการอีกหนึ่งรายการนะครับก็เป็น พระผงเศรษฐีนะครับนี่นะครับก็เป็นพระ พระผงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ สร้างมาในนามของปู่เวสเศรษฐีนะครับก็เลยเรียกพระรุ่นนี้ว่าเป็นพระผงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ โดยมีไม่จำกัดพิมพ์นะครับก็จะเป็น ลงยาด้านหน้าเนื้อนะครับเป็นลงสีนะครับ เป็นชุดกรรมการแล้วก็เป็นลงสีนะครับส่วน เนื้อแดงรุ่นแรกนะครับ ก็พิมพ์ทรงจะเหมือนกันนะครับแต่เนื้อก็จะเป็นเนื้อสีแดงล้วนแบบนี้นะครับ ซึ่งพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ได้มวลสารที่ดีมากนะครับมี มวลสารของพระผง ส้มปล่อยนะครับของหลวงพ่ออิฐนะครับท่านก็เมตตามอบมาทำเป็นมวลสารในยักษ์รุ่นนี้นะครับเป็นพ่อปู่เวสเศรษฐีนะครับ เนื้อแดงแบบนี้นะครับก็มีการจัดสร้างทั้งหมด สามหมื่น องค์เท่านั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็เปิดให้บูชาที่วัดนะครับ ตอนนั้นก็องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้รับพระเนื้อแดงแบบนี้ หนึ่งองค์นะครับส่วนชุดกรรมการนะครับก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับก็จะเป็น ทรงเดียวกันแบบนี้นะครับเพียงแค่มีการ ลงยานะครับนี่ครับเป็นแบบลงสีนะครับ ก็ไม่ได้หยิบมาให้พี่ๆได้รับชมกันครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับเป็นพระ ที่มวลสารดีแล้วก็พิธีดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยพระเครื่องแต่ละรายการนะครับ ที่หลวงพ่อรุ่งท่านจัดสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ปิดตาวัดจุกรุ่นแรกนะครับหรือยักษ์วัดจุกเศรษฐีเรือนทองนะครับ แล้วก็รวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับก็มีการทำลายโค้ดทำลายบล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจบพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ ก็มีการทำลายบล็อกทำลายโค้ดเรียบร้อยนะครับในพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเครื่องใหม่ก็จริงนะครับแต่มีการจัดสร้างที่ ชัดเจนนะครับ ก็เล่นหาได้อย่างสบายใจนะครับนี่ก็ยังมีนะ ในรายการประกวด พระเครื่องนะครับ นี่นะครับเป็นพระผงเศรษฐีนะครับ ส่วนตะกรุดไตรมาสนี้นะครับ ก็ผมไม่ได้มีมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็น รายการประกวดนะครับของ พระเครื่องวัดจุกเชอศรีราชานะครับ บางส่วนนะครับในรายการนี้นะครับ ส่วนไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเริ่มนะครับก็ยังมีนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเริ่มก็จะเป็นพระที่ ท่านหลวงพ่อเริ่มนะครับท่านปลุกเสกนะครับก็จะมีสมเด็จสิบสองนักษัตริย์นะครับมีนางพญามีจิโกนะครับ นะครับพระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับ สมเด็จสิบสองนักษัตริย์นะครับต่างๆนะครับมีเหรียญนั่งพาน มีเหรียญเจริญทรัพย์นะครับของหลวงพ่อเริ่มนะครับปกมะขามนะครับพระกิ่งปรโมนะครับ แพะนะครับ นี่ครับก็มี ของหลวงพ่อเริ่มนะครับด้วยกันสองโต๊ะนะครับ ในโต๊ะนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อลุงนะครับวัตถุมงคลที่ ผมนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันบางส่วนนะครับ ครับ นี่ก็เหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ ผมก็ได้มีบูชาไว้นะครับส่วนตัวผมเองผมก็ คงจะ ได้ส่งพระเครื่องนะครับเป็นบางส่วนของผมนะครับที่ผม มั่นใจนะครับว่าพระผมสวยนะครับผมก็จะส่งเข้าร่วมประกวดนะครับ ถึงแม้จะ ไม่ติดรางวัลอะไรนะครับก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ นะครับก็ นี่เป็นบางส่วนนะครับก็จะคัดพระนะครับแล้วก็ทำการ ส่งประกวดนะครับเพื่อจะติดรางวัลกับเขาบ้างนะครับ ถ้าในวันประกวดนะครับผมก็จะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับอาจจะมีการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับว่า บรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับก็เอกบูรพาก็ขอ จบ การบอกบุญนะครับแล้วก็บอกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับงานประกวด พระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์ครั้งที่หนึ่งนะครับ ของวัดจุกกระเชอไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับหรือมีเวลาว่างเว้นจากการทำงานนะครับอยากส่งพระเข้าประกวดนะครับ ก็ ลองมากันได้นะครับวัดจุกกระเชอเครือสหพัฒน์นะครับตำบลบึงศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับก็ฝากพี่ๆนะครับกดติดตามช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับในครั้งหน้านะครับผมจะ มีข่าวประชาสัมพันธ์หรือมีพระเครื่องดีๆรุ่นไหนนะครับอาจจะเป็นพระย่อยนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ